สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
อ่ะฮะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
เมถุน
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนจนถึง สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ
อ่ะฮะ
ถ้าคุณทราบลัคนาให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีนะคะจะแม่นยำ
อื
มากๆก่อนอื่นริต้าขออวยพรก่อนค่ะขออวยพรให้คุณที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนทุกท่านนะคะ
ม ค่ะ อื ม
พบเจอแต่สิ่งดีๆเรื่องราวดีๆเหตุการณ์ดีๆคนดีๆนับแต่นี้และตลอดไปค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเดือนเกิดของคุณเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างตัวตนคุณจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักและบทสรุปโดยรวมในเดือนนี้เดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไรริต้าจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้ค่ะ
อื ม อืม มาเลยค่ะน้องเมย์หืม
ตัวตนเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
เราจะบอกเลยว่าเดือนนี้นะเมย์น่ะหืมเขาเรียกว่าจะต้องมีอะไรที่ด่วนๆมาแน่นอนอืม
อ่า
จะต้องเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าจังหวะชีวิตแต่ละอย่างแม่พูดไม่ออกเลยเพราะว่าจังหวะชีวิตแต่ละอย่างมันเป็นอะไรที่รีบมากอืมรีบมากเข้ามาเร็วมากปะทะตัวเลยคือไม่ว่าจะเป็นโอกาสการติดต่อหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับงานเงินหรือบางคนคิดอยากจะขายอะไรที่เกี่ยวกับทรัพย์สินตัวเองเลยต่างๆเนี่ยก็มีคนติดต่อเข้ามาเยอะ
อ่ะ อ่าฮะ มีความกระตือรือร้นมากขึ้น่มากขึ้นกว่าเดิมเยอะ
ใช มี มีข่าวสารเข้ามาอ่าเป็นราชินีดาบค่ะ
โอเคค่ะ
อืม มีข่าวสารเข้ามาในเรื่องการติดต่อให้คุณต้องตัดสินใจอืมแล้วก็มากับห้าดาบค่ะเราถึงบอกว่าการติดต่อเยอะมากเลยนะเพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นยังไงต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองนิดนึงเออเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอาจจะมีความใจร้อนอยากจะด่วนตัดสินใจหรือจะด่วนปิดจ็อบหรือจะด่วนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางอย่างต้องดึงจังหวะรอคนอื่นนิดนึงเพราะว่าเราจะรีบร้อนทุกอย่างไม่ได้แล้วยิ่งจังหวะตอนนี้เหมือนเมย์เองเนี่ย
ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ
character ของเมย์หรือว่าจิตใจหรือการดำรงชีวิตหรือต่างๆมันรีบร้อนไปหมดเลยในช่วงเดือนนี้
เขาไม่แล้วยิ่งเขาไม่ใช่คนนิ่งอยู่แล้วด้วยแล้วคือตอนนี้พูดง่ายๆว่าไม่ต้องรีบค่อยๆดูค่อยๆโฟกัส
เออ อืม เขาเรียกว่าจังหวะชีวิตความเป็น professional ของคุณเนี่ยจะได้ใช้ในช่วงนี้แหละคือคนจริงเนี่ยนะเขาต้องนิ่งอ่าแล้วก็พึ่งได้ด้วยไม่ใช่พึ่งจะได้จริงๆอ่ะต้องทำให้คนอื่นเป็นที่พึ่งได้ด้วยลักษณะเป็นแบบนี้เลยงั้นมาดูการงานเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การงานเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
อื มการงานของคุณยุ่งมากจริงๆยุ่งจนหัวแตกเลยค่ะเก้าไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
หัวแตกเลยคืองานเยอะมากเราบอกเลยแล้วการงานเนี่ยยุ่งเหยิงไปหมดเลย
หัวร้อนเลยว่างั้นเถอะ
ใช่นะแล้วที่สำคัญคือมีโอกาสพิเศษดีๆเข้ามาแน่นอนที่สุดพระรหัสเป็นราชาโชคแบบนี้นะคะดีไฮค่ะ
ค่ะ
เนี่ยคือจังหวะโอกาสพิเศษบางสิ่งบางอย่างหรือบางคนนะคิดจะทำอาชีพที่สองที่สามแตกหน่อไปหรือบางคนจะไปลงทุนอะไรเล็กน้อยหรือบางคนคิดจะหารายได้ซ้อนรายได้ก็ทำได้ด้วยคือมันเหมือนกับมีโอกาสพิเศษมาเต็มไปหมดเลย
High Priestess อาชีพที่สองอาชีพเสริม
ใช่คือบางคนไม่คิดว่าเราจะทำได้เราก็ทำได้หรือบางคนเนี่ยนะคิดจังหวะดีๆประเภทเนี้ยว่าเอ้ยเราขายของอยู่แล้วเราอาจจะไปแบ่งตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นคือเหมือนหย่อนไปเรื่อยให้มันได้รายได้เกิดรายได้ขึ้นมาขายของตรงนี้เป็นหน้าร้านเราจะไปขายส่งหลังร้านเราจะไปส่งนู่นนี่นั่นคือเมย์หลายๆคนเนี่ยทำอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องการขายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเหมือนเดือนนี้จะต่อยอดมากแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในเรือนการเงินตั้งแต่ต้นเดือนเลยมันก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยต้องบอกว่าเงินน่ะดีมาตั้งแต่ต้นเดือนทำให้มาลงทุนในเรื่องการงานก็เลยมีการงานที่ขยับขยายออกไปส่วนคนที่เป็นพนักงานประจำหรืออะไรต่างๆนานาต้องบอกว่าเนี่ยดีไฮออกมาเนี่ยคุณเองจะได้รับโอกาสพิเศษจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ว่าเนี่ยนะอาจจะให้เขาเรียกว่าคุณทำในสิ่งที่ยากมากเออไม่เคยทำแต่เราจะบอกว่านั่นคือโอกาสที่ดีที่คุณน่ะจะได้พิสูจน์ตัวเองนะ
ค่ะ ค่ะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา
ใช่แน่นอนมาดูการเงินเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การเงินเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
อืมการเงินคุณเป็นหกดาบค่ะ
โอเคค่ะ
มีการเดินทางอ่าเดินทางไม่ได้เดินคนเดียวด้วยมีคนมาช่วยมิหนำซ้ำคือต้องบอกว่าเดือนนี้เหมาะกับการเจรจาเรื่องเงินอ่าแล้วมากับสามดาบค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
มีการติดต่อเรื่องเครดิตอืมสามดาบไม่ได้แปลว่าอกหักเรื่องเงินนะเออเราอย่าไปแปลเป็นอะไรนะเห็นหัวใจมีดาบดาบทิ่มเนี่ยไม่ใช่เลยสามดาบในเรื่องของการเงินหมายถึงว่าตัวเองอาจจะมีการติดต่อเรื่องเครดิตอ่าอาจจะเป็นการขอสินเชื่อหรือเราอาจจะเป็นการขอไปในเรื่องของบ้านเรื่องของรถบางคนอยากซื้ออยากมีเครดิตตรงนี้อยากได้ของใหม่อ่ะก็ไปขอเครดิตได้รับการตอบรับที่ดีเพราะอะไรหกดาบเนี่ย
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เหมือนมีคนเข้ามาช่วยเหลืออ่ะจะเป็นสถาบันการเงินหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่หรือบางคนไปร่วมลงขันลงทุนกันก็ถือว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีการเงินเดือนนี้อย่างที่บอกว่าดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนการเงินตั้งแต่ต้นเดือนรายรับดีรายจ่ายก็ลื่นปรื๊ดเลย
ค่ะ
<laughs> เป็นยังไงลื่นปรื๊ดคือเยอะไงเยอะแต่มีจ่ายถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่โฟลในเรื่องการเงินมีใช้มีจ่ายนู่นนี่นั่นแต่เมย์ก็ต้องมีเก็บไว้บ้างคือจะเตือนนิดนึงว่าคุณจะต้องเก็บไว้จะใช้หมดไม่ได้อืม
คือในใจอยากจะใช้เงินแล้ว
โอ้
ไม่อยากอยู่แบบเดิมแล้วอยากใช้เงิน
ใช่ อืมจะใช้หมดไม่ได้ต้องเก็บไว้บ้างเนาะมาดูความรักเลยค่ะว่าเป็นยังไง
ค่ะ ความรักเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
เบรกไว้นิดนึงสำหรับเรื่องความรักนะอืมมาเป็นอัศวินไม้เท้าค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
บอกให้เบรกก็ยังควบม้าเลยนะ <laughs> ฟังไหมเนี่ย
รีบค่ะรีบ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 
<laughs> รีบจะรีบไปไหนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆนะสิบดาบค่ะ
โอเคค่ะ
เราจะบอกให้เบรกนิดนึงสำหรับคนโสดเพราะตอนนี้มีเสน่ห์เหลือเกินคนเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยอย่าเพิ่งตัดสินใจเลือกอะไรที่มันรู้สึกว่ายังไม่ชัดเจนสำหรับคนที่ชัดเจนแล้วเนี่ยคือความรักจะแบ่งเป็นหลายๆประเภทเลยคนที่ชัดเจนแล้วตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าเออชัดเจนแล้วเราเปิดตัวได้นู่นนี่นั่นก็พยายามรักษาสถานะไปก่อนอาจจะรออีกสักพักหนึ่งเพื่อที่จะขยับสถานะตกแต่งหรืออะไรก็ว่ากันไปสำหรับคนที่ยังไม่ชัดเจนเป็นยังไงอย่าเพิ่งรีบเลยตอนนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าอีกนิดนึงนะถ้าดาวศุกร์เนี่ยเดินไปเข้าปุตตะเป็นเกษตรเนี่ยคุณอาจจะมีเขาเรียกว่าคนเนี้ยที่คบอยู่อาจจะทำเซอร์ไพรส์หรือคุณอาจจะมีคนใหม่ที่เข้ามาอีกเพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่ชัดเจนเนี่ยขอให้รอจังหวะโอกาสนิดนึงแต่สำหรับคนมีคู่อยู่แล้วเนี่ยคู่ดีมากแล้วไม่หนำซ้ำไปถึงเรื่องการเงินเลยคุณอาจจะมีอะไรเนี่ยมาเป็นคู่เลยอาจจะมีเรื่องการเงินการทองกับคู่ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะนะแต่จะมีเรื่องการทำอะไรร่วมกันเช่นไปซื้ออะไรร่วมกันไปสร้างฐานะไปทำอะไรร่วมกันหรือง่ายๆค่ะคุณกระซิบเลยเป็นหนี้ร่วมกันนะคะแต่
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ไม่อยากอยู่แบบเดิมไง
อ๋อ <laughs> แหมไปเป็นหนี้ร่วมกันแต่มีของชิ้นใหญ่มาประดับบารมีถือว่าคุ้มจริงๆอ่าความรักไปต่อได้
<laughs> อ่าเมื่อกี้ที่อาจารย์พิมพ์บอกว่าชัดเจน ก็คือไพ่ที่เห็นชัดๆเลยคือในใจเขาชัดเจน
อ่ะ อื
ชัดเจนว่าจะไปยังไงดีจะหยุดหรือจะไปืต่อคือชัดเจนมากกว่าใครเลย
ม อ ม ใช่
ซึ่งจริงๆเป็นเรื่องดีมาก
ดีมากแต่เราจะบอกว่าความรักอย่าเพิ่งไปรีบร้อนอย่าเพิ่งไปแบบคิดจะเลื่อนขั้นจะนู่นจะนี่จะนั่นถ้าชัดเจนแล้วก็รักษาสถานะไว้ก่อน
อือฮึ ค่ะ ชัดเจนกับตัวเองไว้แบบนี้ดีแล้วค่ะ
อืมนะคะมาดูเลยค่ะบทสรุปเป็นอย่างไร
บทสรุปเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
อืม บทสรุปน้องเมย์เป็นสองไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
ทุกอย่าง balance มากอืมไม่ต้องรีบจริงๆแล้วมากระเดิบมูลด้วยเดือนหน้าจุๆบอกเลยนะว่าหนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยมีเรื่องโชคลาภเข้ามา
ไม่ต้องรีบ อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมยังไงดีล่ะไปขอที่ไหนดีล่ะไม่ต้องใจเย็นนิ่งๆเข้าไว้ตัวเองมีโชคลาภกับตัวเองเพราะดาวพุธเป็นเกษตรอยู่ในตัวเองแล้วมิหนำซ้ำดาวอาทิตย์มาเป็นราชาโชคด้วยทับตัวอย่างนี้แสดงว่าหนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไปการเงินการทองโชคลาภคือมีมากๆเลยแต่ในช่วงเดือนนี้พยายามหมุนจัดการ manage เรื่องเงินให้ดีแล้วคุณจะพบทางสว่างแล้วมิหนำซ้ำปีนี้เป็นปีที่สร้างหลักสร้างฐานสร้างฐานะสร้างทรัพย์สินให้ตัวเองด้วย
ค่ะ
คุณอ้อยใกล้จะไปแล้วนะอีกสองสัปดาห์เองนะมีอะไรมาบอกไหม
มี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 แน่นอน
ขอพิเศษหน่อย
คือตอนนี้เนี่ยถามเข้ามาเยอะมาก
อืม มาก
เกี่ยวกับเรื่องมูยัน ดี เอ็น เอ มูขั้นสุดสู่จุดที่สำเร็จ
อ่ะ เดี๋ยวนะ
อืม
ไม่ใช่ทัวร์คุณอ้อยนะ
ไม่ใช่ทัวร์คุณอ้อยค่ะมีคน
อืม <laughs> อ่ะอาจารย์ทัวร์คุณอ้อยอ่ะไปเมื่อไหร่
มีคนถามคุณว่าอะไร มันไม่ใช่ทัวร์ค่ะ
อ่ะเราชื่อว่าอะไร
อ่าริต้าจะบอกแบบนี้ค่ะ การที่คุณไปเที่ยวทัวร์โน่นทัวร์นี้ทัวร์นั้นแตกต่างกับมูขั้นสุดสู่จุดที่สำเร็จค่ะ
อืม อืม
เพราะว่าไม่ใช่แค่ไปเที่ยวหรือว่าไปทัวร์ไปดูสถานที่เท่านั้นไม่ใช่
อืม อ่า
การที่เกิดการมูยัน ดี เอ็น เอ มูขั้นสุดเนี่ยคือจะต้องทั้งเรื่องเวลาด้วย ทั้งเรื่องของสถานที่ด้วย แล้วก็ต้องเรื่องของวิธีการด้วย
อ๋อ
มันก็เลยมันมันไม่ใช่แค่ทัวร์ธรรมดาไง
ก็คือต้องเลือกที่จะไปอืม
ต้องเลือกต้องเลือกเลือกทุกสิ่งทุกทุกอย่างคือพูดง่ายๆตอนนี้ริต้าจะบอกแบบนี้ค่ะช่วงระยะเวลานี้ให้คุณลองสังเกตดูค่ะตั้งแต่ที่ริต้าเคยบอกไปว่าสิบสองปีเนี่ยมันจะมีครั้งหนึ่งที่ดาวพฤหัสมาย้ายเข้ามาสู่เรือนราศีของพฤษภอ่ามันจะมีแค่สิบสองปีมีครั้งเดียวคือบางทีก็สิบเอ็ดปีเก้าเดือนหรือบางทีก็ประมาณสิบสองปีมันจะเป็นแบบนี้ค่ะถ้าของช่วงระยะเวลาปีนี้คือช่วงตั้งแต่สิบเจ็ดพฤษภาคมนะคะจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมปีหน้าค่ะเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสมาอยู่ในเรือนของราศีพฤษภซึ่งราศีพฤษภดาวประจำพฤษภคือดาวศุกร์แล้วมันเกิดอะไรขึ้นคือช่วงพีคสุดถ้าเกิดว่าคุณอยากจะขอพรคุณอยากจะไหว้พระคุณอยากจะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าคุณอยากจะเอาพลังงานดีๆเนี่ยคือช่วงเวลานี้ค่ะแต่มันไม่ใช่แค่นี้สิคะ
อ่า อืม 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 อืม
ทำไมหรือเปล่าทำไมทำไมทำไมถึง
นั่นน่ะสิ ต้องบอกให้หมดนะโอ
ต้องบอกให้หมดคือแบบนี้ค่ะที่ริต้าพูดว่าที่ดาวพฤหัสเข้ามาในเรือนของดาวศุกร์เนี่ยมันจะต้องดีแล้วเนี่ยมันจะต้องเริ่มเข้ามาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมเดี๋ยวมันจะต้องดีแต่ตอนนี้มันเห็นมันยังไม่เห็นอะไรมากมายเลยตอนนี้ทำไมเรารู้สึก
้ เออยังไม่ชัดเจนเลย
ยังไม่ชัดเจนทำไมตอนนี้เรารู้สึกแปลกๆหรือว่าเรารู้สึกยังไงก็ไม่รู้
อืม อืม
ริต้าบอกแบบนี้ค่ะช่วงนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่า Grand Cross ค่ะ
อืม
Grand Cross แปลว่าอะไรมันจะมีการทำมุมสี่จุดเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่มีการทำมุมตรงข้ามกันมีการทำมุมฉากกันมีการทำมุมที่เรียกว่าเป็นการ call to action แปลว่าอะไรช่วงระยะเวลาสองสัปดาห์คุณสังเกตดีๆนะคะช่วงระยะเวลาสองสัปดาห์ตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมไปเลยอ่ะริต้าบอกไปจนถึงตอนประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมจะเป็นช่วงที่คุณจะรู้สึกว่าฉันไม่รู้จะทำยังไงเป็นช่วงที่รู้สึกว่าฉันจะทำอะไรดีทำไมฉันรู้สึกแบบว่า
อืม
มันเว้งว้างมันเคว้งคว้างมันแบบไปไม่ถูกอ่ะไปไม่เป็นอ่ะมันเป็นแค่ช่วงระยะเวลานี้ค่ะริต้าบอกคุณเลยว่า
อ่า อืม
หลังจากวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมไป หนังคนละม้วนค่ะคนที่จะได้รับผลของเรื่องหนังคนละม้วนโดยเฉพาะหนังที่แบบว่าถ้าเป็นหนังที่ได้รางวัลก็คือรางวัลลูกโลกทองคำเนี่ยก็คือคนที่มีเอ่อเรือนราศีอยู่ประมาณตั้งแต่เรือนราศีที่เป็นของธาตุดิน
อืม
นะคะธาตุดินจะมีอะไรบ้าง
อ๋อ
พฤษภ มังกรแล้วก็กัน
อ่ะ โอ
จะได้รับผลอันนี้เยอะหน่อยแล้วก็คนที่มีความเป็นธาตุน้ำ
้ อืม อืม
มีพิจิก
อ่า
มีมีน
มีน
แล้วก็กรกฎจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
กรกฎอืม
แล้วทำไมจะต้องมีการจัดมูวันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดมันไม่ใช่แค่ดาวพฤหัสอย่างเดียวค่ะณวันนั้นเนี่ยเป็นเรือนของดาวศุกร์วันนั้นเนี่ยจะมีการที่ว่าดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนของกรกฎ
อืม อืม อืม
ไปอยู่ในเรือนของดาวจันทร์ที่มีดาวจันทร์เป็นเขาเรียกว่าเป็น rulership เป็นเจ้าครอง
อืม
แล้วเป็นการทำมุมกันกับดาวพฤหัสนะคะแล้วก็ยังไม่พอค่ะดาวอังคารที่แปลว่า
อืม
action ที่แปลว่าไปข้างหน้า
อ่า
ที่แปลว่าจะทำให้มันเกิดขึ้นเนี่ยริต้าบอกแบบนี้ถ้าเกิดว่าดาวใหญ่ๆเนี่ยเวลาเขาอยู่ เวลายิ่งดาวเดินทางช้าๆโคจรช้าๆดาวใหญ่ๆเวลาเขาอยู่ตำแหน่งตรงไหนเนี่ยถ้าไม่มีดาวเล็กๆดาว personal planet อย่างดาวจันทร์หรือดาวอังคารมาเหมือนแบบมาจุดประทัดมาจุดพลุเนี่ยมันจะยังไม่มีการเกิดขึ้น
อ่ะ อื ม
แต่พอดีนะช่วงระยะเวลานั้นดาวอังคารไปอยู่ในเรือนที่เป็นเรือนของตัวเองที่ตัวเองเป็นเจ้าครอง
อืม
นะคะแล้วยังไม่พอดาวเสาร์ ดาวเสาร์ที่แปลว่าทำให้เห็นเป็นรูปธรรมดาวเสาร์ที่แปลว่าความมั่นคงดาวเสาร์ที่แปลว่าความรับผิดชอบที่แปลว่าการงานมาอยู่ในเรือนที่ทำมุมที่ดีกับดาวพฤหัสค่ะคนที่มีองศาตั้งแต่ศูนย์ถึงองศาที่สิบห้าตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบห้ากันยายน จะมีการเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดี
อืม
แล้วหลังจากนั้น คนที่มีองศาที่ว่านี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอีก
อ่า
ดีแล้วดีอีกเพราะว่าจะมีการเดินทางเขาเรียกว่าโคจรที่แบบว่าองศานี้แล้วก็กลับไปถ้าเกิดว่าทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าเดินถอยหลังแต่จริงๆไม่ได้เดินถอยหลังแต่เพียงแต่ดาวอะไรก็แล้วแต่ที่มาใกล้โลกเรารู้สึกว่าเหมือนเดินถอยหลังแต่จริงๆไม่ได้เดินถอยหลังค่ะ
อืม
แต่ว่าองศาตรงนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าย้ำจุดนั้นจุดเดิมจุดนั้นจุดเดิมดีแล้วดีอีกตรงนั้นเป็นจุดที่ดาวพฤหัสให้สิ่งที่ดีแล้วพอหลังจากนั้นพอต้นปีตั้งแต่องศาที่หกถึงองศาที่สิบห้าได้อีก
อ่ะ อืม
เท่ากับว่าได้สามครั้ง
ก็เหมือนกับว่าจังหวะได้
อ่า
องศาได้ดวงดาวทำมุมกันได้ก็จึงเกิดช่วงเวลาที่เราจะต้องไปหมู่
อ่า ไปมูเพราะฉะนั้นระยะเวลาที่คนที่ต้องการว่าดีที่สุดของปีคือช่วงไหนคือช่วงนี้นี่เองค่ะดีที่สุดไม่ใช่ว่าแค่ดาวเดียวดีหลายๆดาวดีหลายๆดาวแล้วมาทำมุมกันทั้งในจุดของตัวเองทั้งในจุดที่ไปสัมพันธ์กับคนอื่นดีหมดเลยคนที่ติดต่อไปนะคะตอนนี้มีส่งดวงเข้ามาค่อนข้างจะเยอะมาก
อืม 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 เยอะอืม
ส่งมาที่ริต้าบอกไปว่าให้ส่งสถานที่เกิดวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเข้ามาก่อนแล้วริต้าจะทำการเช็คให้ว่าโอเคเราควรจะไปด้วยกันได้ไหม่แล้วพอคุณรู้แล้วว่าไปด้วยกันได้เพราะริต้าจะส่งไปเลยว่าอ่ะโอเคไปด้วยกันได้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นไปได้จริงๆอยากจะให้ไปด้วยกันค่ะเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนนะ
ใช เออ
คือการที่ไปเนี่ยคืออาจจะดูเหมือนราคาอาจจะไม่ได้ถูกมากเหมือนกับว่าเฮ้ยฉันไปนี่ฉันไปเที่ยวนี่อาจจะแบบ
อืม
ไม่เห็นจะต้องจ่ายเยอะอะไรเลยฉันไปเองก็ได้หรืออะไรก็ได้แต่จริงๆแล้วริต้าบอกว่าไปครั้งนี้เท่ากับว่าเหมือนมูรู้ดวงอะค่ะคุณจะรู้ดี
ขนาดนี้อืม อืม
เอ็น เอ ของคุณด้วยว่า ดี เอ็น เอ ของคุณจะต้องไปทางไหนแล้วที่สำคัญคือคุณจะรู้ว่าคุณจะต้องไปในทางไหนที่ทำให้มันง่ายขึ้นคุณจะรู้ว่าคุณจะต้องไปทางไหนที่ทำให้ชีวิตมั่นคงมากขึ้น
อืม อืม
ก็ดูจากดาวที่ริต้าบอกแต่ละอันเมื่อกี้ค่ะที่มันมาสัมพันธ์กันคนที่ไปกับริต้าจะได้รู้ด้วยว่าคุณควรจะต้องทำอย่างไรและไปทางไหน
อืม อืม
แต่ถ้า คนที่ไปไม่ได้ คนที่ไม่สามารถลางานได้อยากมูแต่ไปมูไม่ได้จะทำอย่างไร
อยากมูอ่ะอืม
มีริต้าอาสามูค่ะริต้าอาสามูขั้นสุดคือริต้าก็จะคำนวณแล้วก็ทำแผนดวงให้คุณตาม
อืม อืม
ดี เอ็น เอ แล้วก็นำไปมูให้แล้วก็เอาหัวใจมั่งคั่งก็คือแบบที่เราใส่
ใช่แล้ว
อ่าเอาหัวใจมั่งคั่งไปด้วยไปรับพลังงานณพิกัดตามโหราศาสตร์ในทางที่แบบถูกเวลาถูกวิธีการแล้วก็ส่งหัวใจมั่งคั่งอันนั้นน่ะกลับมาให้คุณให้มาเป็นเหมือนกับว่าเป็นตัวแท
อืม ค่ะ อืม ใช
นตัวแทน่รับพลังงานดีๆให้คุณใครจะใส่แบบริต้าก็คือติดตัวไว้เลย
อืม อ่า
หรือว่าใครไม่สะดวกใส่อยากจะแขวนไว้ที่หน้ารถก็ได
ได้
หรือ้จะไว้ที่ตรงหัวนอนก็ได้แล้วแต่แต่คือพูดง่ายๆให้เราเห็นเขาได้มากที่สุดให้เรารับพลังงานกับเขาได้มากที่สุดค่ะ
โอ้ ค่ะ
ถ้าคนที่สนใจคือมีเวลาไม่เยอะ
อ่ะ
อีกแค่ไม่นานอีกแค่สองสัปดาห์เท่านั้น
ใช่อ่ะงั้นบอกการติดต่ออีกครั้งหนึ่งเลย
ให้ แอด Rita by ดี เอ็น เอ ค่ะแอดเข้าไปอาจบางทีอาจจะต้องรอนิดนึงเพราะว่าริต้าจะต้องคำนวณริต้าไม่มีแอดมินทำให้ริต้าบอกเลยเพราะว่า
ค่ะ อืม
ไม่ต้องการให้ใครมายุ่งกับดวงของคุณเลย
<laughs> บางคนคือสามวันแล้วอาจารย์คุณอ้อยไม่อ่านไลน์เลยอืมอืดละมั้งขนาดนี้เนาะเออไม่แกงานยุ่งนะและอีกอย่างก็ไม่ได้ทำงานอย่างเดียวอืม
อ่า อ่า ค่อยๆทำทีละคนค่อยๆทำให้ทีละคนไม่ให้แอดมินทำไม่ให้ใครทำทั้งสิ้นคำนวณให้คุณเองทีละคนทีละคนทีละคนเพราะว่าอยากให้คุณแบบคุ้มค่ามากที่สุดกับสิ่งที่คุณไป
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็ at rita by ดี เอ็น เอ นะคะอาจจะช้าหน่อยแต่ว่าตอบให้ทุกคนนะคะแล้วก็บางคนถามว่ารับถึงตอนไหนรับถึงเมื่อไหร่ก็คือตอนนี้ก็คือถึงวันที่สิบห้าก่อน
ค่ะ อืม อืม
ถึงวันที่สิบห้านี้ก่อนถ้าเกิดว่ามีฉุกเฉินหรืออะไรค่อยว่ากันอีกทีแต่ตอนนี้รับถึงวันที่สิบห้าหรือว่าถ้าเต็มก่อนก็หมดก่อน
อ่ะ ปิดก่อนอ่ะ
ปิดก่อนเพราะว่ารับแค่สามสิบกว่าคนแล้วมีคนถาม
แต่ฝากมูล่ะที่ฝากมูรับถึงเมื่อไหร่
ฝากมูก็คือรับรับได้จนถึงแบบใกล้ๆปิดแต่ว่าก็คือต้องให้เวลาลิต้าในการทำดวงในการเตรียมในการอะไรนิดนึงค่ะจะแบบว่าเอ่อไปจนแบบถึงวันที่ยี่สิบสามตอนกลางคืนเลยอะไรหรือเปล่าอย่างนั้นก็คืออาจจะไม่ได้
อืม อ๋อ <laughs> อ่า อืม อืม อ่านะคะ
หรือยังไงก็ค่อยติดต่อว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าต้องให้เวลาลิต้าเตรียมตัวนิดนึงค่ะ
ไหนๆเราก็อยากจะไปขออยากจะไปมูหรืออยากจะไปมีความสำเร็จที่เหมือนกับหลายคนก็ถามว่าเทคนิคการขอการมูการอะไรยังไงก็ไปทีเดียวให้ถูกที่ถูกเวลาเลยดีกว่า
บางคนอยากจะรู้ว่าไปที่ไหนวันอะไรยังไงอะไรไง
อ่ะส่วนตัวเลยอืม
ริต้าไม่ได้บอกตรงนี้ค่ะเพราะว่าอันนี้มันเป็นความรู้ความสามารถของริต้าค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะใครยังไม่ได้กด subscribe นะคะยังไม่ได้กดกระดิ่งก็เหมือนเดิมค่ะบางทีบางทีบางที
<laughs> หลุดเลยเออ
เอ่อหลุดอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นรีบกด subscribe กดกระดิ่งไว้ค่ะแล้วก็คุณก็จะมีเวลามีข่าวสารอะไรก็แล้วแต่คุณก็จะได้รู้ก่อนใครนะคะ
จองไม่ทันอืม ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ